พระสุตตันตปิฎกเล่มสิบ สังยุตตนิกาย สลายตนะวรรค ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น สลายตนะสังยุต ชัมพุขาทกะสังยุต อาสวะปัญหาสูตร ว่าด้วยปัญหาเรื่องอาสวะ วงเล็บห้าร้อยสี่ ดูกรท่านสารีบุตร ที่เรียกว่าอาสวะ อาสวะดังนี้ อาสวะเป็นไฉนหนอ พระสารีบุตร ดูกรผู้มีอายุ อาสวะสามอย่างนี้คือ กามาสวะ ภวาสวะ อวิชชาสวะ อาสวะสามอย่างนี้แล ชัมพุขาทกะ ดูกรท่านผู้มีอายุ ก็มัคคามีอยู่หรือ ปฏิปทามีอยู่หรือ เพื่อละอาสวะเหล่านั้น พระสารีบุตร มีอยู่ ผู้มีอายุ ชัมพุขาทกะ ดูกรท่านผู้มีอายุ ก็มัคคา เป็นไฉน ปฏิปทาเป็นไฉน เพื่ออาสวะเหล่านั้น พระสารีบุตรดูกรผู้มีอายุ อริยมรรคประกอบด้วยองค์แปดคือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ วาจาชอบ การงานชอบ เลี้ยงชีพชอบ เพียรชอบ ตั้งสติชอบ ตั้งใจชอบ นี้เป็นมัคคา เป็นปฏิปทา เพื่อละอาสวะเหล่านั้น ชัมพุขาทกะ ดูกรท่านผู้มีอายุ มัคคาดีนัก ปฏิปทาดีนัก เพื่อละอาสวะเหล่านั้น และเพียงพอเพื่อความไม่ประมาท ณท่านสารีบุตร